สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ Rustii พามาที่ Rhythm Ekkamai เรียบร้อยแล้วนะคะ Rhythm Ekkamai นะคะข้างบนตึกสวยมากโอ้อลังการเวอร์วังมากเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยววันนี้ Rustii จะพาไปดูห้องรีวิวห้องนะคะ ทั้งหมด 2 ห้องนะคะ แต่ 2 ห้องนี้เนี่ยจะมีไซส์ 70 กับ 120 ตารางเมตรนะคะ ความอลังการขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวตาม Rustii เข้าไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ Rustii อีกแล้วนะคะ วันนี้ Rustii เนี่ยก็จะพามารีวิวห้องที่ Rhythm Ekkamai นะคะ ที่เป็นศูนย์กลางทำเลทองนะคะ เดินลงไปข้างล่างหรือว่าจะอยู่ในตึกเนี่ย ก็มีความสะดวกสบายให้กับคุณทุกๆอย่างเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ย Rustii พามาชมห้องขนาด 120 ตารางเมตรนะคะ มี 3 ห้องนอนแล้วก็ 3 ห้องน้ำนะคะ จะยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ก่อนที่จะไปดูเนี่ย ก็ต้องบอกก่อนว่าสำหรับห้องนี้นะคะ ห้องยังไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก แต่ว่าเป็น fully furniture แล้วนะคะ fully furniture หมายความว่ามีทั้งเครื่องซักผ้า ไมโครเวฟ ตู้เย็นนะคะ air condition นะคะ แล้วก็ทีวีตัวใหญ่มากนะคะ จริงๆแล้วก็เป็น fully furniture สามารถย้ายเข้าได้เลยเหมือนกันนะคะ แต่แค่ยังอาจจะยังไม่มีการ decorate ให้มันสวยงามหรืออะไรแบบนี้นะคะ คุณก็สามารถที่จะจ้างสถาปนิก decorate ก็ได้ หรือว่าจะ decorate ด้วยตัวเองก็ได้นะคะ เพราะว่าห้องนี้เป็นแบบอารมณ์แบบฟรีฟรีในการแบบฉันอยากทำอะไรฉันก็ทำอะไรแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่การตกลงกันด้วยนะ <laughs> โอเค งั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเราไปชมกันก่อนเลยดีกว่าว่าห้อง 120 ตารางเมตรของ Rhythm Ekkamai เนี่ยจะใหญ่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนนะคะ บวกกับ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเนี่ยมันเป็นอย่างไร ตาม Rustii ไปเลยค่ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาดูที่นาฬิกา ไม่ใช่นะคะนาฬิกา <laughs> ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นทางประตูเข้านะคะ แล้วก็ประตูเข้ามาเนี่ยอุ๊ยเห็นตู้แปลกๆ ตู้อะไรเราไปดูกันดีกว่า ตู้นี้ Rustii เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามันเตี้ย <laughs> แต่ว่าพอ Rustii เปิดมาแล้วก็ว้าวไปเลยเป็นชั้นวางรองเท้าทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 ชั้นนะคะ วางรองเท้า 7 ชั้นนะคะ แล้วก็ 7 ชั้นนี่ก็fully มากนะ แล้วก็บวกกับที่เก็บของอีกข้างๆนะคะ โอ้โห อลังการกันไปเลย แค่ตู้อย่างเดียวก็แทบจะอยากถวายเข้ามาแล้วนะคะ ต่อไปห้องครัวเนี่ยเดี๋ยว Rustii แนะนำอีกทีนึงชอบมาก แต่ก่อนจะไปห้องครัวเรามาที่โต๊ะอาหารก่อนนะคะ โต๊ะอาหารจริงว่างเปล่า กระเป๋า Rustii อีกแล้วนะคะ ก็วางเอาไว้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการ decorate แบบพื้นๆ เป็นสีไม้เทานะคะ ก็จะมีโคมไฟที่เขาเรียกว่าอะไรอะห่วง ไม่ใช่ เขาเรียกโคมไฟแบบนี้ว่าอะไรไม่รู้ แต่ Rustii รู้แค่ว่ามันเป็นดีไซน์ที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็สว่างนะคะ สว่างมากๆเลย ต่อไปเราไปดูที่ห้องนั่งเล่นนะคะ เดินตรงไปนิดนึง ห้องนั่งเล่นโซฟากับโต๊ะก็ใหญ่มาก เอาเป็นทีวีก่อนละกันเลี้ยวขวานะคะ ทีวีโอ้เบลเลอร์นะคะ เกือบเท่าครึ่งตัว Rustii เลยนะ หรือว่ามันยาวกว่าตัว Rustii อีกปะเนี่ย <laughs> นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะอยู่ด้านล่าง ทีวีนะคะก็เป็นโต๊ะอยู่ด้านล่างนะคะนี่แล้วก็เราก็ยังมีชั้นวางของข้างๆทีวีให้ด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ระเบียงนะคะออกหันออกไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้นะคะ ซึ่งก็จะมีโซฟานะคะ ทางหน้าโซฟาเนี่ยก็โอ้โหอลังการเหมือนกันขาดแค่หมอนมาประดับนะคะ แค่หมอนรุ่นมาประดับเนี่ยก็สามารถ all in ไปกับบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะโซฟาใหญ่มากนั่งได้ประมาณ 18 คนนะคะ 18 <laughs> คน อ่ะ ต่อไปเราไปชมห้องครัวกันดีกว่า ก็จะมีชั้นวาง decorate สวยงาม อยู่แล้วก็มีความสุขแน่นอน เพราะว่าบ้านฉันเป็นใหญ่มากอารมณ์เพนท์เฮาส์เลยทีเดียวนะคะ ก็ในครัวเนี่ยก็จะครบ fully เลยนะคะ จะมีตู้อยู่หลายตู้มาก ตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นก็จะมีอุณหภูมิบอกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีชั้นวางด้านบน ซึ่ง Rustii ก็เอื้อมไม่ถึงเช่นเดิม นะคะอ่ะเรามีกี่ชั้นวางในการเก็บจานเก็บอะไรกันบ้างก็จะมี2 2นะคะอู้เดี๋ยวค่อยๆเปิดนะคะ มีไวน์มีแก้วไวน์ให้ด้วยโอ้สำหรับคอโอ้มีไวน์พร้อมจัดปาร์ตี้ได้เลยนะคะ โอเค2และอ่ะมาดูอีกนะคะเลื่อนไปก็มาอีก2ไปดูซิมีอะไรข้างในไหมมีจานนะคะมีจานให้พร้อม มีถ้วยให้พร้อมนะคะก็เป็น2ชั้นเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ มาฝั่งนี้แฟบก็มีอีก2 2นะคะดูซิมีอะไรไหมมีนะคะค่อยๆเปิด อันนี้ก็จะเป็นช้อนนะคะ cutlery set cutlery set stainless steel นะคะเราก็อย่าไปจับของเขานะคะ <laughs> เดี๋ยว stainless จะเลอะนะคะอ่ะเอาเป็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่ดูดควันเหมือนเดิมนะคะที่ดูดควันแป๊กอ่ะแป๊ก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 อ่ะแป๊กฝั่งนี้แป๊กไม่ออกนะคะอ่ะแป๊กไม่ออกมาก็ไม่แป๊กนะคะอ่ะต่อไปเป็นอันนี้มีของไหม มีไหม มีนะคะก็จะมีทั้งหมด1นะคะ2 3 4ตู้ด้วยกันนะคะแล้วก็มี5ตู้ด้านบนตรงนู้นด้วยตุ้ม แล้วก็จะบอกว่านะคะตรงนี้เนี่ยก็จะมีทั้งแก้วจานชามช้อนครบเลยเรามาดูด้านล่างบ้างนะคะด้านล่างก็จะเป็นเหมือนเดิมมีปลั๊ก2นะคะตรงนี้ก็จะเป็นที่ เก็บของว้าว มีกระทงกระทะทำของอะไร พร้อมเลยนะคะแล้วก็ที่วางโอ้ นี่นะคะ เป็นที่วางโต๊ะที่วางเตียงที่วางไม่ใช่อันนี้นะคะเป็นแผ่นวางสลิปการวางจานนะคะก็จะเตรียมไว้ให้เรียบร้อยในห้องหลังนี้ในบ้านหลังนี้ นะคะชั้น2เอกสารต่างๆชั้น3ไม่มีนะคะไมโครเวฟอลังการมากแล้วก็ที่ใส่ช้อนนะคะ นะคะ นี่ก็จะเป็นถังขยะไม่ใช่ถังขยะจริงๆนะคะถังขยะ ก็จะมีพวกอุปกรณ์ต่างๆมีโคมฟงโคมไฟโอ้โห ครบให้เลยอ่ะ อันนี้ก็จะครบเลยนะคะครบเลยมีถังขยะให้ด้วยนะคะ โอเคใครอยากดูก็มาดูได้นะคะของที่นี่ครบแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ตู้เอ้ยไม่ใช่ตู้ <laughs> เตารีดเอ้ยไม่ใช่เตารีดเดี๋ยวอะไรนะเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้านะคะ แล้วก็ชั้นนี้ใต้นี้นะคะ ซิงค์ตรงนี้เรามีซิงค์โอ้เขามีมีดให้ด้วย มีดที่วางล้างจานนะคะ มีดอันนี้แบบไฮโซมากเลยอะ เฮ้ย Rustii เท่อะ เท่อะโอ้หายไปไหนอันนึงอะ <laughs> ไม่มี <laughs> เอาเป็นว่านะคะ เรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทิ้งขยะนะคะ ที่ทิ้งขยะนะคะ ตามแบบฉบับเลย โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวที่ Rustii ภูมิใจเสนอ ใหญ่มาก ชอบมากเลยนะคะ นี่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 ก็เป็น fully kitchen Rustii ชอบมากนะคะอ่ะเรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งถ้าเราเดินตรงไปก็จะเป็นห้อง ใหญ่ ห้องเล็กนะคะ แล้วก็เราก็จะมีสองห้องนี้นะคะ เป็นห้องนอนสำหรับห้องคุณลูกหรือว่าห้องอะไรก็แล้วแต่ประตูนี้จะเป็นห้องนอนนะคะ ส่วนประตูนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะ แล้วก็ไปดูกันดีกว่านะคะ ห้องนอนก็จะเป็นเตียง ก็มีให้ผ้าปูก็มีให้ที่ Rustii ชอบมากเลย นั่นก็คือ ไม่ใช่โต๊ะทำงานแน่นอนนะคะ ตู้เสื้อผ้าสวยงามมาก ตู้เสื้อผ้า หินอ่อนมีความอลังการนะคะ ที่วางของนะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงาน เวลาทำงานไปแล้วก็มองหน้าตัวเองไปนะคะ วางหนังสือวางอะไรทำงานไปมองหน้าตัวเองไป เอ๊ะ สวัสดีค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็มาที่เตียง เตียงก็จะเป็นเตียงนอน อันนี้ก็จะเป็นอาจจะเป็นเตียงของลูกสาว ลูกชาย หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยจะเป็นห้องน้ำประตูเชื่อมกันนะคะ ประตูห้องน้ำนะคะ เป็นแบบว่า shower แล้วก็กระจกใหญ่มากนะคะ shower นะคะ shower แล้ว เราเข้าประตูนี้ใช่ไหมล่ะ แต่เราจะไม่ออกประตูนี้หรอก เราจะออกประตูนี้ ประตูนี้สวัสดีแอนแอนเจอห้องครัวเลยนะคะ ก็สำหรับคนที่มีแขกบ้านแขกเรือนนะคะ มีเพื่อนบ่อยๆ ก็แวะมาที่นี่นะคะ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้นะคะ ห้องนอนเล็กนะคะ และก็ห้องน้ำไป เราเดินตรงไปดูห้องใหญ่กันดีกว่า แต่ก่อนที่จะเข้าห้องใหญ่ เราไปดูห้องเล็กสุดนะคะ อาจจะเป็นห้องของลูกเล็ก หรือว่าอาจจะเป็นห้องของแม่บ้านก็ได้ลองดูนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าแบบ antique antique หรือเปล่า แต่สวยงามมากนะคะ ชั้นวางที่แบบว่าโอ้เข้ากับสีเตียงนอนสุดๆนะคะ ก็โอเคเลิศอลังการนะคะ แอร์มีอีกอันนึงอ่ะ มีทุกห้องนะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องเด็กเล็ก เด็กเล่นนะคะ ห้องน้ำเหมือนกัน shower เหมือนเดิมนะคะ shower นะคะ แล้วก็เป็น นะคะ แบบนี้เหมือนเดิมมีกระจกแฟง นะคะไป let's go โอเคค่ะ เราห้องถัดไปนะคะ ห้องนี้เป็นห้องใหญ่สุด ห้องนี้ใหญ่เวอร์อลังการมากนะคะอย่าลืมว่า 120 square เมตรนะคะ ก็จะมีการเก็บของคุณจะเอาถ้วยรางวัลมาเก็บตรงนี้ก็ได้ ถ้วยรางวัลนะคะ แล้วก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าที่หนึ่งข้างบนใน Rustii ไม่ถึงแน่นอนนะคะ ก็ลงมานะคะ แล้วก็เป็นที่แต่งตัว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยติดที่แต่งตัวนะคะ ที่แต่งตัวก็มีชั้นเก็บเยอะมากนะคะ 3 ชั้นด้านบน 3-4 ชั้นตรงนี้นะคะ กระจกใหญ่มาก แล้วก็ 4 ก๊อกข้างล่าง เก้าอี้อีกหนึ่งตัวเอาไว้แต่งตัวสวยๆนะคะเดินต่อไป ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บอีกนะคะ ที่เก็บอีกแล้ว ตู้เก็บของเยอะมากนะคะ สามารถอยู่ได้แบบว่าเช่าเป็นปีๆเลย ต้องอยู่เช่าเป็นปีอยู่แล้วแหละ พูดถึงนะคะอ่ะก่อนที่เราจะเข้าไปดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็อลังการเหมือนกันเป็น see-through นะคะ เราไปดูห้องนอนก่อน ห้องนอนนะคะ ก็จะเป็นโอ้สามารถใส่ม่านได้ decorate สวยๆนะอลังการเวอร์ ตรงนี้นะคะก็จะมีหมอนเพื่อสุขภาพให้ด้วยนะคะ โต๊ะก็จะเป็นหินอ่อนเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งความเป็นหินอ่อนแล้วก็ผ้าม่านที่เป็นแบบว่าผ้าแบบอย่างเงี้ยนะคะ คือแบบกำมะหยี่อะคือผ้าดีเวอร์ไม่ร้อนแน่นอนดูสิ คุณดูสิฝั่งนั้นมืดตื้อเลยฝั่งนี้สว่างจ้าเลยนะคะ ก็คือกรองแสง 100%กันไปเลยทีเดียวนะคะ เสียงเนี่ย โอ้โห ต้องแบบว่ากระจกเนี่ย แน่นเวอร์ เสียงไม่มีนะคะ อ่ะ ห้องน้ำก็ see-through มี2ก๊อกด้วยนะคะ เราไปดูห้องน้ำกันดีกว่า นี่นะคะ ห้องน้ำนะคะ เราก็จะมีแบบเป็น shower และก็มีกระจกใหญ่มาก เห็น see-through อีกแล้ว มีตัวนี้นะคะ sink 2อันนะคะ แล้วก็มีตัว bathtub ที่เห็นวิวด้านหน้า แล้วก็ด้านใน โอ้เซ็กซี่สุดๆนะคะ โอเค เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ Rustii ก็พาชมเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรีวิวห้อง 120 ตารางเมตรที่ Rhythm Ekkamai นะคะ ศูนย์กลาง ศูนย์รวม แหล่งทำเลทองนะคะ 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องนั่งเล่น Fully Furniture พร้อมปาร์ตี้มากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับที่นี่เนี่ยราคาเพียง 110,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจอยากที่จะดูห้องก็ติดต่อ Rustii ได้เลยนะคะ ตามด้านล่างนี้ นะคะยังไงก็แล้วแต่นะคะ ถ้ามี property ไหนเพิ่มเติม Rustii จะมาอัปเดตเรื่อยๆเรื่อยๆ ใครสนใจที่จะเช่าห้องราคาเท่าไหร่เนี่ยก็เม้นมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลองไปนั่งดูว่าห้องนี้เนี่ยเหมาะไหมหรือยังไงนะคะ แล้วจะมารีวิวให้ดู อยากให้รีวิวที่ไหน ถ้า Rustii มีอยู่ในมือ Rustii จะพาไปรีวิวแน่นอนนะคะ อย่าลืมว่า property ที่นี่เนี่ยมีครบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็น co-working space นะคะ swimming pool ที่แบบว่าเป็น outdoor แบบโอ้โห สวยงามมากนะคะ แบบเขาเรียกอะไรอะขอบตกอะ infinity ป่ะ infinity swimming pool <laughs> นะคะ แล้วก็มีอีกมากมายเป็นสวนหย่อมนั่นนู่นนี่นะคะ แต่ปัจจุบันตอนนี้ติดโควิดอยู่นะคะ เดี๋ยวเราที่จะอัปเดตในคราวหน้าวิดีโอถัดไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขาปิดให้บริการอยู่นะคะ เพื่อป้องกันการเกิด การระบาดต่อไปนะคะ ยังไงตอนนี้เนี่ยก็ใครที่กำลังมองหาช่องทางมองหาห้องพักที่ต่างๆนะคะ สามารถถาม Rustii ได้เลยนะคะ Rustii กำลัง เรียบเรียงแล้วก็จะมารีวิวให้ทุกๆท่านได้ อัปเดตกันนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ยล่ำลากันไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทำไมต้อง Rhythm Ekkamai นะคะ เพราะว่าภายใน Rhythm Ekkamai เนี่ยมีตั้งแต่ Infinity Pool นะคะ Steam Room Sauna Room นะคะ Panorama Exercise นะคะ คอร์ตโยคะ Rhythm Club นะคะ แล้วก็ Rhythm Panorama Lounge นะคะ ซึ่งสามารถมองวิวได้ถึง 360 องศาเลย เราจะเห็นวิวกรุงเทพที่แบบว่าไม่มีอะไรบังตาเราเลย สวยงามมากนะคะ รวมทั้ง Rooftop Garden ที่เวลาคุณเบื่อ เวลาคุณหงอยเหงาที่อยู่ในห้องแอร์เนี่ย ก็สามารถเดินออกมาเดินเล่นที่ Rooftop Garden ได้ อีกทั้งยังมี Control Card Access นะคะ ทั้งข้างนอกและด้านในนะคะ แล้วก็ความ Security เนี่ย มั่นคงแน่นอน ความสะดวกสบายในการเดินทางนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณเดินทางด้วยการเดินทางผ่านรถไฟฟ้านะคะ BTS เนี่ย ก็เดินเพียงแค่ 5 นาทีถึง BTS Ekkamai แล้วนะคะ แต่ถ้าคุณขับรถเนี่ย ก็อยู่ใกล้โทเวย์ทางเข้ามากๆ เพียงแค่ 2.3 กิโลเมตรจากคอนโดขับรถเท่านั้นเองนะคะ ส่วนร้านช้อปปิ้งเนี่ย ก็ไม่ต้อง worry เลย เพียงเดินแค่ต่ำกว่า 1 นาทีก็ถึงแล้ว อันนี้ไม่นับรวมลงลิฟต์นะคะ 7-Eleven นะคะ อยู่ใกล้คอนโดเหมือนกันนะคะ ส่วนโรงเรียนเนี่ย รอบด้านเนี่ยก็มีโรงเรียนเยอะมากนะคะ ทั้งโรงเรียนเด็ก Academy นะคะ แล้วก็ International School ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ย Restaurant Pub and Bar แถวนั้นเนี่ยเยอะมากนะคะตรงนี้เนี่ยไม่ต้องเอ่ยถึงเลยเพียงคุณเดินไปไม่กี่ก้าวคุณก็เจอแล้วนะคะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนั่นคือโรงพยาบาลนะคะ เพียงแค่ 1.1 กิโลเมตรเนี่ยเราก็เจอโรงพยาบาลแล้วนะคะ ขับรถแค่ 4 นาทีเท่านั้นเอง วันนี้ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Now just